สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อออกรถให้คันแรก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ องุ่นลูกองุ่น ว่าไงคะพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้พ่อเราจะพาเราไปดูรถนะ หารถอะไรคะพ่อ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะลูก เห็นว่าลูกบ่นว่าอยากได้มานานแล้วพ่อก็เลยจะซื้อให้น่ะ จริงเหรอคะ หนูอยากได้ฟอร์ฟ้าค่ะ คันมันใหญ่ไปลูกตัวเล็กขนาดนี้ ก็อยากได้คันนั้นเนี่ยคะพ่อ ฮ่าดูสิเห็นไหมพ่อหนูขอพ่อก็ไม่ให้อยู่ดี พ่อก็เป็นงี้แหละ นี่แหละที่หนูไม่ได้อยากขอว่า โอ้โอไปดูก่อน พ่อเลือกไว้ให้แล้วไม่รู้ว่าถูกใจลูกหรือเปล่า ยี่ห้ออะไรคะ ยี่ห้อที่ลูกอยากได้นั่นแหละ จริงเหรอคะ ใช่ใช่ใช่ เย้ อยู่ไหนเหรอคะพ่อไกลไหมอะทำไมไม่ขับรถไป ไม่ไกลใกล้ๆเองลูก พ่อว่าเดินไปดีกว่าจะได้ออกกำลังกายด้วย โหย ใกล้ๆเหรอพ่อหนูว่ามันไกลนะ พ่อนัดเขามาใกล้ๆบ้านเรา เราจะต้องไม่ต้องขับรถมา พ่อขี้เกียจขับรถพ่อว่าเดินยังจะดีกว่าอีก หนูว่าขับรถมันจะดีกว่าอีก ขี้เกียจเอารถออกมาลูก แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีแหละ ก็นั่นนะสิคะ เดินมาก็ยังดีกว่าอีกเนาะความคิดพ่อนี่มันฉลาดจริงๆเลย ขากลับแล้วก็ขับรถไปไง หุยพ่อ แล้วคันนี้ล่ะคะ เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งแตะมันยังไม่ได้เป็นของเราลูก ถ้างั้นพ่อคุยกับพี่พนักงานเดี๋ยวหนูไปดูรถนะ ถ้าเกิดเป็นสีทองก็ดี ค่อยไปเปลี่ยนสีเอาลูก ค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจรถคันนี้ไหมคะ เพราะว่าผมจะซื้อให้ลูกสาว เพราะว่าพอดีมันจะตรงกับวันเกิดลูกอะครับ ลูกสาวคนนี้ใช่ไหมคะ ดิฉันว่าตัวน้องเล็กไปนะคะ ไม่น่าจะขับรถคันนี้ได้หรอกค่ะ คันใหญ่ด้วยแถมรถหนักด้วย ก็ก็ซื้อเผื่อโตให้น้องด้วยครับ เผื่อตอนนี้น้องอาจจะขับไม่ได้โตไปน้องอาจจะขับได้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยค่ะ ดิฉันก็พูดอะไรก็ไม่ได้หรอก สรุปจะซื้อใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ฉันจะซื้อฉันจะซื้อ ไม่คิดไม่ฝันความฝันฉันเป็นจริงแล้วเว้ย ฉันจะได้มีรถขับกับเขาสักทีแล้ว เฮ้ยดูสิ คันตั้งสวยแน่ แถมใหญ่ต่างหากอะ เว้ย ลองขับสักรอบนึงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง พ่อกับพี่พนักงานเขาคุยกันอยู่ เฮ้ยชิลมากแม่ คันใหญ่แต่ขับสบายมากเลยอะ ไม่เห็นหนักเลย รถก็แล้วแล้วอุ้ยอุ้ย มันเร็วเกินไปเป้า ฉันจะไปเป็นสีรถ อืบ จักกระเบรกอยู่ตรงไหนด้วยเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีรถเป็นสีทอง วู้ถ้างั้นก็ขับอ้อมเมืองก่อนก็แล้วกัน ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว ได้มีรถขับกับเขาสักที ขับเร็วหลายเด้อจัดเด้อวู้ฮู้ รถคันนี้พรุ่งนี้ฉันขับไปโรงเรียนดีกว่า ฉันขับรถคันนี้ไปโรงเรียนดีกว่า จะได้ไปอวดเพื่อนด้วยว่าพ่อซื้อรถคันนี้ให้ฉันอย่า เฮ้ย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 แล้วจะเบรกยังไงวะ เอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืนเบรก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 จังสายมันเบรกจังสายมันเบรกจังได้เนาะ มันเบรกจังได้ดิโอ้ยใครก็ได้สอนเบรกคอยแน่โอ้ ว้ายตายแล้วตายแล้ว เป็นไรมากไหมคะเนี่ย พ่อบอกว่าอย่าเพิ่งแตะรถเขาไงลูก เฮ้ๆขับสนุกมากเลยค่ะพ่อ สนุกบ้านป้ากันสิ เฮ้ย เสียเงินซื้อแล้วเขาอีกเนี่ย พ่อแค่จะมาคุยเฉยๆ ไม่ได้จะซื้อซะหน่อย โอ้โอ้ย เออก็ใครจะไปรู้ล่ะ เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย